สวัสดีค่ะ
มาแล้วเปิดตัวเรตติ้งดุจอัปสร สองตอนแรกสนุกไม่แพ้เรื่องอื่น เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับละครแนวโรแมนติกดราม่าอย่างดุจอัปสรของผู้จัดยศินี ณ นคร กำกับโดยทรงศักดิ์มงคลทอง เรื่องราวของพลตรีหม่อมหลวงอศิระจุฑาเทพ บุตรคนแรกของหม่อมราชวงศ์ธราธรกับหม่อมหลวงระวีลำไพ กับดุจอัปสรเทวพรหม บุตรสาวของหม่อมหลวงวิไลลำพา นำแสดงโดยกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชรวี และต้องบอกเลยว่าปังตั้งแต่ตอนแรกเปิดตัวมาคือน่าติดตามมาก รวมไปถึงเคมีของพระนางดีมากๆ จนละครตอนแรกติดเทรนด์ เอ็กซ์ และได้รับคำชมอย่างมาก ด้านเรตติ้งสัปดาห์นี้ถือว่าเปิดตัวโอเคเลย สองจุดห้า ถึง สองจุดสาม หลังจากนี้ละครสนุกครบรส ดราม่าน้ำตาแตก เตรียมรับแรงกระแทกกันได้ และมาส่งกำลังใจ พิสูจน์รักแท้ของคุณเพชรและคุณฟ้า
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ